นี่นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมไปเสี่ยงโชคกับน้องปิงนะคะน้องปิงสวัสดีค่ะน้องปิงไปไหนคะน้องปิง
ปิงไปไหนคะ
น้องปิงไปไหนคะ ไปไหนคะ
ไปไหนคะ ช่องจอ ช่องโจมช่องโจม
คือไหน ไปช่องจอม
ไปทำไมคะ
ไปทำไมคะน้องปิง ไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมคะอ๋อ ก็วันนี้แอดก็จะตามน้องปิงไปหยิบลอตเตอรี่ที่ช่องจอมด้วยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าน้องปิงก็หยิบถูกมาสองงวดติดแล้วนะคะ งวดนี้แอดกลัวพลาดนะคะท่านผู้ชมก็เลยต้องติดรถมากับคุณตาน้องปิงนะคะ คุณยายคะแล้วน้องปิงเขาฝันว่าอะไรอีกคะคุณยาย
อยู่สับธรรมนุจ้ะปรับเลข แต่เขาไม่ได้บอกเลขก็ทำแค่มือ
อ๋อ อ๋อเขาทำมือแบบไหนคะคุณยาย
ยกมืออย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็อย่างนี้
จ้ะ
แล้วก็อย่างนี้อ้าวปิง
อ๋อ
อ่ะนี่มันเลขอะไรล่ะสามไม่เข้าใจว่ายายว่าสามเลยจ้ะฮะ
อ๋อค่ะ
อ่ะสุดท้ายนะ
ทีแรกยกห้านิ้วใช่ไหมคะ
จ้ะ
ห้านิ้วแล้วก็สองนิ้วแล้วก็สามนิ้ว
จ้ะเหมือนเดิม
ก็ ห้าสองสามเนาะ
จ้ะ
ก็ตัวเดิมที่เขาเขาเขาบอกวันก่อนใช่ไหมคะคุณยายอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
น้องปิงเขาจะย้ำตัวเดิมเนาะ
ย้ำตัวเดิม
ค่ะย้ำตัวเดิมนะคะท่านผู้ชมเพราะเพราะว่า
เหมือนเดิมเลย
แกฝันอีกเนาะเห็นคนแก่มาบอกใช่ไหมคะคุณยาย
ใช่
อ๋อ
มีคนแก่มาบอกให้เจ้า
มีคนแก่มาบอกน้องปิงนะคะท่านผู้ชม
บอก บอกเลขอะไรล่ะปิงเขาก็ยกอย่างนี้แหละอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
อ๋อ ค่ะเขา อ๋อจ้ะ
เอามันเป็นเลขอะไรเลขสามยายไม่เข้าใจบอก
อ๋อ <laughs>
<laughs> คิดทาบังจะนะ
อ๋อจ้ะสงสัย ไหนเขามาให้โชคเนาะคุณยายเนาะ
เขาไม่ จ้า
ก็น่าจะเป็นตัวเดิมเนาะคุณยาย
จ้า
วันก่อนที่เอสลงคลิปไปก็ห้าสองสามนะคะท่านผู้ชมน้องปิงที่บอกต่องวดนะคะ แต่วันนี้ค่อยมาลุ้นด้วยกันนะคะว่าน้องปิงจะหยิบตัวไหนกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ตามน้องปิงไปหยิบลอตเตอรี่ถึงที่เลยนะคะท่านผู้ชมคะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมพบกับช่องละออง channel อีกครั้งหนึ่งนะคะก็มาถึงที่ตลาดช่องจอมแล้วนะคะท่านผู้ชมก็จะ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับน้องปิงนะคะ วันนี้บรรยากาศร้อนมากๆนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะแอดกลัว เอฟ ซี จะพลาดนะคะก็เลยมา ซื้อลอตเตอรี่กับน้องปิงที่ตลาดช่องจอมนะคะเพราะว่าโชคของน้องปิงก็จะอยู่ที่นี่นะคะ ซึ่งน้องปิงก็หยิบลอตเตอรี่ถูกมาแล้วสองงวดติดนะคะ เนี่ยนะคะคุณน้องปิงกับคุณยายก็กำลังตรงไปที่แผงลอตเตอรี่นะคะท่านผู้ชม
โอ้ไม่ต้องเลือกหรอกเดินแล้วมันช้า มันช้า ฮะ
เนี่ยนะคะก็
ใส่หรือไม่ใส่น้ำจิ้ม
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมน้องปิงก็มาถึงที่แผงลอตเตอรี่แล้วนะคะ ก็ กำลังจะหาตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชม อาหาเลยน้องปิงซื้อตัวไหนน้องปิง
เรือสุรินทร์
หาเลขอะไรนะคะ
ส่วนมากเขาหาตัวไหนกันคะพี่
ครับเก้าแปดแปดเก้า
เก้าแปดแปดเก้า
ครับ
อ๋อค่ะ กับหกสี่โอ้โหก็
สามหกสี่
ตรงกับเลขพญาบึ้งเลยค่ะใช่พญาบึ้ง
โอ้ยผู้บ่าวโทรหา
มีไหมคะหกสี่พ่อค้า
ห้าสองนี่
อ๋อ
แปดห้าสอง
อ๋อหนึ่งห้าสองฮัลโหล
หนึ่งห้าสองเมตรบ้านเองครับ เมตร
อืม
สองหนึ่งห้า
จะ เอ
อ่ะน้องปิงเด้อหาตัวไหนเนาะ
มีแต่พี่ดับประดำ
อืมดึงไปลูกดึงไปเลยฮัลโหล
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมน้องปิงก็กำลังหยิบลอตเตอรี่แล้วนะคะตัวไหนคะ
อ่า
เอาไว้นะ
น้องปิง อ๋ออ่าอ่าเดี๋ยวได้ถ่ายในกล้องค่ะโอ้เก้าสอ้งหกเนาะน้องปิงเนาะ
เต มรวมเมียนเลขมันเกิดนะยังโอยเบอร์กระโตโอยเบอร์เกิดโอยแต่นุ่ย
นี่นะคะท่านผู้ชมวันนี้น้องปิงก็หยิบลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวเก้าสองหกนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขของน้องปิงนะคะเพราะว่า
อ๋อ ฮะ
น้องปิงก็ถูกมาสองงวดติดแล้วนะคะแอดกลัวว่าเอฟ
โอ้แต่ตับเป็นตะล่า
ซีจะพลาดนะคะก็เลยตามน้องปิงมานะคะ ถูกไหมคะน้องปิง
เต้
อ่ะน้องปิงอ่ะถืออ่ะโชว์
เรื่องเมียนเลขเด้
เอฟซีหน่อยค่ะ โชว์อ่ะโชว์ตัวเลขแบบนี้อ่า เนี่ยนะคะท่านผู้ชมตัวเลขของน้องปิงนะคะก็ให้มาแล้วนะคะเก้าสองหกนะคะ
อะไรคืออะไร
เออเออนี่ให้เบอร์นั่นแหละเองโอย
ซึ่งงวดก่อนก็ ถูกเลขท้ายเก้าเจ็ดเนาะคุณยายเนาะถูกเก้าเจ็ดสองใบนะคะ
แต่ตอนมาเมานะอยู่ ตอนมาเมานี่
วันนี้น้องก็หยิบเก้าสองหกนะคะท่านผู้ชม
มันในหนอมันได้ ก็มาจะได้ เตยอยู่ในกับที่ที่ไอ้
ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัวเลขของน้องปิงนะคะ
เออบ้านไหนครับเรียนบ้าน
ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าแอดก็มาตามให้แล้วนะคะ
ตรงบ้านเจ็ดตรงอยู่ไปเลย
ค่ะแอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีไปกับน้องปิงนะคะค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมน้องปิงก็หยิบอีก ใบหนึ่งแล้วนะคะก็เป็นหนึ่งเก้าเก้านะคะ น้องปิงตัวไหนถูกเนาะน้องปิงไหนของเมื่อกี้ค่ะคุณคุณยาย วันนี้น้องปิงหยิบสองเลขเนาะคุณยายเนาะ
โอ้นี่ไงที่นี่หน่อย
จ้ะ
ทานรูปดอยมือนี่
พันโปน
พารูปตอน
สิ่งประมาณ
ลงทั้งสองเลขเลยค่ะ
อืม
นี่นะคะท่านผู้ชมคะก็ ครั้งแรกที่น้องปิงหยิบก็เก้าสองหกเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
เก้าสองหกนะคะ พอรอบสองน้องปิงก็จะหยิบหนึ่งเก้าเก้านะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัวเลขของน้องปิงนะคะ เพราะว่าน้องปิงก็ถูกมาสองงวดติดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมแอดกลัวว่าเอฟ
โอ้ขอให้ถูกอีกนะคะ
ซีจะพลาดนะคะ ก็เลยตามติดน้องปิงให้นะคะ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปกับน้องปิงนะคะ ค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะโชคดีค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะแอดจะให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศที่ตลาดช่องจอมนะคะ ก็ มีเสื้อผ้าขายเยอะมากๆนะคะ ของใช้ต่างๆนะคะ ใครอยากจะมาเที่ยวชมก็เชิญได้นะคะ ตลาดช่องจอมอยู่อำเภออะไรคะคุณพี่ อำเภอกาบเชิงไหมคะอ๋ออำเภอกาบเชิงเนาะ
อำเภอกาบเชิงตำบลดาน
อยู่ที่
ตำบลดานอำเภอกาบเชิง
อ๋อ ตำบลบ้านด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อใครอยากจะมาเที่ยวชมก็เชิญได้นะคะ ก็จะเปิดขายทุกวันนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าของผู้ใหญ่นะคะ คนเฒ่าคนแก่นะคะ ท่านผู้ชม อ๋อ ตรงนี้จะเป็นศาลนะคะ ตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้าเด็กนะคะ ท่านผู้ชม สวยงามมากๆนะคะ
ไปทางไหนไปทางนี้